เฮ้ยบีพรุ่งนี้จะให้ตั้งปลุกกี่โมงที่ผ่านมาแม่งเลื่อนตั้งปลุกเนี่ยเป็นสิบสิบรอบอะบียังไม่ตื่นเลย
อ๋อยก็อะไรอ่ะก็พี่ไว้เล่นตั้งปลุกเป็นมินเนี่ยนเต้นรำอยู่นั่นน่ะ ใครก็จะไปตื่นให้มึง โอ้ยตื่นให้ก็บุญแล้วนั่นน่ะหน้าอย่างเถื่อนลิงโทนอย่างแบ๊ว
แล้วไม่ตั้งปลุกแล้วบีจะตื่นเหรอ
ก็บีก็ปลุกเอาสิเขาคิดวิธีออกแล้วที่หลังอ่ะบีไม่ต้องตั้งปลุกเสียงมินเนี่ยนไม่ต้องตั้งปลุกเยอะบีโอนเงินให้เขาเสียงดัง เดียวเขาตื่นเลยตื่นแต่งตัวออกไปข้างนอกไปกดเงินเลยทันที
โอ้โหนี่ฝันตั้งแต่ยังไม่นอนเลยเนี่ยพรุ่งนี้นะถ้าปลุกนะแล้วไม่ยอมตื่นนะจะปล่อยให้นอนอยู่อย่างเงี้ยแหละนั้นลูกค้าสำคัญไว้ด้วยถ้าไม่ตื่นนะไม่รอแล้วแล้วไหนบีจะต้องกินข้าวกับเพื่อน มึงหลับไปเลย
มามึงมา
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้า
มามึงไม่ปิดประตูเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย มาหิวแล้วเนี่ยเอ้าแล้วทำไมพวกมึงไม่กินกันอะ
โอ้ยก็กูรอคนเปิดอยู่เนี่ยไม่มีใครแดกสักที
เร็วๆเขารอเจ๊เนี่ยรอเจ๊มาตัดริบบิ้นเนี่ยกว่าจะแดกได้เนี่ย
พี่จูนเป็นไงบ้างอะหายหน้าหายตาไปเลยช่วงนี้ทำอะไรอยู่อะ
งานยุ่งมากเลยบอกไว้อะไรคืองาน on hand ตั้ง12 13ตัวขายชิวๆเอาตีนเขี่ยๆนั่งจิบเบียร์ก็ได้แล้ว50 ล้าน
โอ้
ไม่ค่อยมีเวลาว่างหรอกช่วงนี้
แค่กูอยากได้หวยงี้มาช่วยกูขายของจริงเลยมึงช่วยกูขายของมา
อุ้ยเจจูนทำยังไงจะขายแบบเจได้บ้างอะอยากมีชีวิตที่แบบพุ่งปรีดพุ่งปรีดแบบเจบ้างบอกหน่อยดิ
ก็ขยันไปหาลูกค้าบ่อยๆตีกอล์ฟจิบไวน์แต่จริงๆแล้วยอด50 ล้านก็ไม่ใช่ของเจ๊คนเดียวหรอกนะ
เอ้าอู่เจ๊มีหุ้นส่วนด้วยเหรอเจ๋งว่ะ
อะไรคือเวลานี้ที่กูต้องมานั่งกินชาบูแทนที่กูจะต้องอยู่สนามบินแล้วเพราะว่ากูต้องรีบไปคุยงาน
เอ้า มึงก็ไปดิ
โอ้โหบริษัทใหญ่โตรวยขนาดนี้มีลูกน้องกี่คนแล้วเนี่ย
เปล่ากูไม่มีกูเป็นลูกน้องเขากูเป็นลูกน้องเขา
เอ้าที่มึงพูดมาทั้งหมดเนี่ยมึงเป็นลูกน้องเขาเหรอกูก็คิดว่ามึงเป็นผู้บริหารโหมึง bossy มาเลยตั้งแต่เดินมาโหแม่งมึงคิดไปไกลเหมือนกูปะ
ใช่มึงเหมือนมากดูสูตรใส่สูทด้วยใส่สูทด้วย
อีเจ๊ไม่นักกงสุลหรือนักธุรกิจเนี่ย
อุ้ยอีจูนกูก็คิดว่าของมึงคนเดียวเล่นซะใหญ่
เออ
ลำใหญ่
มาใหญ่จริง
อ้าวพวกมึงคิดกันไปเองเหรอเนี่ย
มาเรื่องอีซินดีกว่าเป็นไงมึงไม่บินไปฮ่องกงแล้วเหรอเดี๋ยวนี้ว่าฝากซื้อของซะหน่อย
โอ้ยฮ่องกงไม่ไปละเจเบื่อไปบ่อยมากเนี่ยว่าจะไปแถวยุโรปแต่แบบไปทีไรนะมีแต่คนฝากซื้อของเบื่อเบื่อซื้อทีไรก็เทกูตลอดไม่เคยจ่ายตังค์กูหรอกของที่อยู่ใน IG นะไม่ใช่ของกูทั้งนั้นนะฝากซื้อแล้วก็ไม่มาเอาเทกู
หู มึงไปยุโรปเหรอเนี่ย ยังรับหิ้วกระเป๋าแบรนด์เนมหิ้วครีมแพงๆอยู่ป่ะครีม counter brand อะกูว่าจะฝากซื้อเนี่ยใกล้หมดแล้วงั้นกูอยากจะ pre-order ซะหน่อย
โอ้โหมึงเปิดประเด็นมาอย่างนี้กูเตรียมละลายซับอีกแล้วเนี่ย
โอ๊ยอะไรอ่ะ
ไม่ต้องไปฟัง
มึงพูดอะไรกันวะมึงพูดอะไรกันวะ
กระเป๋ายังรับอยู่นะเจ๊แต่ครีมอะไม่รับแล้ว
แต่เดี๋ยวก่อนที่มึงคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยมึงลืมเสียบปลั๊ก
เอา
เอ้า กูยังว่าเนยไม่ละลายเนี่ย
แดกไหมเนี่ยวันเนี้ย
นะไม่เหลือสักทีอะมึง